ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องของ mindset นะครับ หรือ trading psychology หรือจิตวิทยาการเทรดนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่มองว่าเทคนิคนั้นสำคัญที่สุดนะครับ โดยมองข้ามจิตวิทยาการเทรดไปนะครับ แต่จริงๆแล้วในการเทรดนั้นนะครับ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ จะให้ความสำคัญกับจิตวิทยาการเทรดสูงที่สุดนะครับ เรามาดูนะครับกับกฎเหล็ก แปด ข้อในการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ โดยผมเนี่ยได้รวบรวมมาจากทั้งหนังสือแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็รวบรวมออกมาเป็น แปด ข้อนะครับ กับกฎเหล็ก แปด ข้อในการเทรด เอ่อ กฎเหล็ก แปด ข้อนะครับ ในการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะต้องวางแผนก่อนเทรดนะครับ และแผนที่วางนั้นนะครับ เราจะต้องมีวินัยกับแผนที่วางนะครับ ในการเทรดทุกครั้ง สองนะครับ เราจะต้องปกป้องเงินลงทุนของเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ สาม กำหนดลงทุนนะครับ ที่สามารถรับความเสี่ยงได้ สี่นะครับ มองที่ความเสี่ยงก่อนผลกำไรเสมอ ห้า จงยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ แต่อย่ายอมแพ้ หก ทำการบ้านทบทวนตัวเอง บันทึกการเทรด เจ็ด นะครับ หยุดเปลี่ยนเทคนิคไปมานะครับ แปด จงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปเราจะไปลงลึกในรายละเอียดนะครับ กับกฎเหล็ก แปด ข้อ ที่จะทำให้เพื่อนๆเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง วางแผนก่อนเทรดทุกครั้ง และมีวินัยในการเทรดทุกครั้งนะครับ การวางแผนทุกครั้งนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเป็นเทรดเดอร์ที่ดีครับ จะสามารถทำให้กำหนดและควบคุมการเทรดได้ สามารถทำให้หาจุดเข้าจุดออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถกำหนดความเสี่ยงและบริหารเงินทุนได้อย่างดี ลดความหัวร้อน และการเข้าออเดอร์นอกแผนได้นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่ปฏิบัติตามแผน แผนการที่ตั้งใจวางมาก็เปล่าประโยชน์นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องมีวินัยนะครับ กับตัวเอง ในการบังคับตัวเองให้ตัดสินใจลงมือทำตามแผนให้ได้นะครับ แผนที่วางมาจึงจะเกิดประโยชน์แล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นข้อสอง ปกป้องเงินลงทุนเป็นอันดับแรก เงินลงทุนในการเทรดนะครับ ก็เหมือนกับเสบียงในการรบครับ หากวันไหนเรารบแพ้ หากเรายังมีเสบียงอยู่นะครับ ครั้งหน้าเราก็ยังมีโอกาสชนะใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากไม่เหลือเสบียงเลย เราก็ไม่สามารถทำสงครามได้อีกครับ ดังนั้นการเทรดทุกครั้ง ไม่ควรเทรดโดยเอาเงินทุนทั้งหมดมาใช้นะครับ ควรแบ่งมาใช้บางส่วนเท่านั้น อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าให้ใช้แค่หนึ่ง เอ่อ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการเทรดกับ ไอ คิว Option แล้วก็แต่ละไม้เนี่ยควรใช้แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ข้อสาม คือกำหนดเงินลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ครับ ก็ต่อเนื่องจากข้อสองเลยครับ เมื่อเราจะต้องปกป้องเงินทุนเป็นอันดับแรกต่อมานะครับ เราก็ต้องคำนวณเงินทุนว่าขนาดไหนที่เรารับความเสี่ยงได้ หลายๆคนนะครับ ใช้เงินก้อนสุดท้ายในชีวิต เงินกู้ยืม เงินเกษียณนะครับ มาแชร์เทรด อันนี้ผมขอไม่แนะนำนะครับ ผมเห็นหลายท่านแล้วนะครับ ที่เอ่อเข้ามาแล้วก็หวังรวยนะครับ ทางลัด แล้วก็ใช้เงินก้อนใหญ่ๆ หวังว่าแบบ เราเทรดครั้งนี้ไป เราลงทุนครั้งนี้ไปนะครับ เราจะร่ำรวยมีเงินกินเงินใช้ตลอดชีวิต อันนี้ ผม ไม่แนะนำนะครับ เราควรนำเงินมาเทรดแค่ สิบถึงยี่สิบ ก็พอครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนำไปลงทุนประเภทอื่นๆก็ได้ ที่มีความเสี่ยงต่ำจะเหมาะสมกว่านะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาคำนวณตัวเองนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในอายุช่วงไหน ถ้าเพื่อนๆยังอายุไม่มากครับ เพื่อนๆก็ลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงได้ เช่น หุ้น Forex ที เอฟ เอ็กซ์ ไอ คิว Option เงี้ยได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มมีอายุเยอะมากแล้วนะครับ ความสามารถในการหาเงินเนี่ยก็เริ่มน้อยลง เพื่อนผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ เรียกเพื่อนๆไม่ได้นะครับ พี่ๆนะครับ ก็ ควรแบ่งเงินส่วนน้อยนะครับ มาลงทุนในสิ่งที่มี เอ่อ ความเสี่ยงสูง high risk high return ใช่ไหมครับ ไม่ ไม่ควรนำมาเยอะครับ และเงินส่วนใหญ่เนี่ยก็ควรเก็บไว้ เป็นเงินทุนสำรองนะครับ และบาง แล้วก็นำอีกบางส่วนเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ เช่น เอ่อ ซื้อพันธ พันธบัตรรัฐบาล หรือว่าฝากเงินในธนาคารออมสินละหวังกิน เอ่อ ผลรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมลองทำอยู่ หรือไม่ก็อย่างที่ผมทำอยู่ก็คือ เอ่อ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ครับ เก็บไว้รอมันขึ้นนะครับ หรือถ้าง่ายๆเลยครับ ก็ซื้อทองเก็บไว้ ทองเนี่ยราคามันจะขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีจำกัดนะครับ สามารถหมด หมดไปได้ ดังนั้นราคาทองเนี่ยมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ถ้าราคามันลงมาผมก็เก็บเรื่อยๆนะครับ เก็บทุกเดือนครับ เดือนละ ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสี่ครับ มองที่ความเสี่ยงก่อนผลกำไรเสมอนะครับ ในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ นักเทรดหลายๆท่านเนี่ยจะมองว่าได้กำไรเท่าไหร่ครับ โดยมองข้ามไปว่าหากเทรดแพ้และกราฟไม่เป็นใจเนี่ย เราจะเสียเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับ เอ่อ เพราะนะครับ เพราะปัจจัยในตลาดแห่งนี้นะครับ มีมากมายและเราไม่สามารถควบคุมได้ครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้แน่นอนก็คือความเสี่ยงที่เราจะลงทุนไปครับ ดังนั้นนะครับ ทุกๆครั้งในการเทรด ผมขอให้นึกไว้ตลอดนะครับ ว่าเรายอมเสีย เรายอมเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ เรายอมเสียได้ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างแผนการ Money Management ที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับ เราที่ผมเห็นสังเกตไหมครับว่าเวลาผม มองก่อนเทรดเนี่ยผมจะมองว่าความเสี่ยงสูงสุดที่เราจะได้รับในการเทรดครั้งนั้นอ่ะ เราจะเสียสูงสุดเท่าไหร่ก่อนทุกครั้งครับแล้วค่อยมาลงกันในเรื่องของ ผลกำไรที่เราจะได้ นะครับต่อไปนะครับข้อห้า จงยอมรับความพ่ายแพ้ครับแต่อย่ายอมแพ้นะครับ ไม่มีเทรดเดอร์คนไหน เอ่อขอโทษครับไม่มีเทรดเดอร์คนไหนนะครับที่จะชนะตลาดนี้ได้ตลอดไปนะครับไม่ว่านักลงทุนเก่งๆระดับโลกคนไหนนะครับเขาก็ต้องมีวันแพ้ตลาดนะครับ ไม่ว่าจะมีเทคนิคดีแค่ไหนนะครับวางแผนมาดีอย่างไรนะครับแต่ต้องมีสักวันแน่นอนครับที่เราแพ้ หากวันไหนเราแพ้นะครับผมแนะนำว่าให้หยุดเทรดนะครับหยุดหัวร้อนหยุดหวังเอาคืนนะครับ ปฏิบัติตามแผนตามข้อหนึ่งนะครับแพ้คือแพ้นะครับ หยุดเทรดนะครับแล้วให้สงบจิตใจครับ คิดทบทวนครับแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดจดสิ่งที่ผิดพลาดมาแก้ไขนะครับแล้วเมื่ออารมณ์เย็นลงนะครับเราก็กลับมาเทรดในวันถัดไปอาทิตย์ถัดไปเดือนเดือนถัดไปก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า เราจะไม่ได้เทรดครับตลาดนี้นะครับอยู่มานานแล้วครับเราสามารถเทรดได้ตลอดครับ ต่อไปนะครับ กับข้อหกคือทำการบ้าน ทบทวนตัวเองนะครับบันทึกการเทรด หลังจากเทรดเสร็จนะครับให้เราจดบันทึกทุกครั้งว่าเราเนี่ยได้ทำตามแผนไหม มีวินัยหรือเปล่านะครับ แผนการเทรดเราเนี่ยมีจุดบกพร่องอะไรหรือไม่นะครับอย่างเช่นสมมุตินะครับ เราเนี่ยมีเทคนิคเทคนิคหนึ่งที่สามารถเทรดได้ดีบนตลาดที่เป็นเทรนด์ครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไปเทรดบนตลาดที่เป็น sideway ครับอ่าเราก็ต้องมาจดบันทึกใช่ไหมครับว่าอ๋อเราเทรดบนตลาดที่เป็น sideway นะแต่เทคนิคเทคนิคเราเนี่ยเทรดได้ดีบนตลาดที่เป็นเทรนด์เราถึงแพ้อ่าเราก็ นำมาจดบันทึกและในครั้งหน้าเราก็นำมาปรับปรุงใช่ไหมครับว่าเราจะต้องไม่เทรดบนตลาดที่เป็นเทรนด์เอ้ยขอโทษนะครับเราต้องไม่มาเทรดบนตลาดที่เป็น sideway ควรเทรดบนตลาดที่เป็นเทรนด์ นะครับเพื่อทำให้การเทรดของเราเนี่ยดีขึ้นในทุกๆครั้งในที่เทรดนะครับ ต่อไปนะครับข้อเจ็ดข้อเจ็ดนะครับหยุดเปลี่ยนเทคนิคไปมา หยุดเปลี่ยนเทคนิคไปมานะครับเทรดเดอร์หลายๆท่านนะครับรวมถึงตัวผมนะครับในสมัยศึกษาเทคนิคใหม่ๆเนี่ยผมมักชอบเปลี่ยนเทคนิคไปมาครับโดยไม่ศึกษาให้ถ่องแท้สักเทคนิคหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเทคนิคเทคนิคหนึ่งเนี่ยสามารถเทรดได้ดีในสภาวะตลาดหนึ่งครับ แต่อาจเทรดได้ไม่ดีในอีกสภาวะอีกตลาดหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับหากเราได้เทคนิคอะไรมานะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทดสอบระบบนั้นจนมั่นใจนะครับและสามารถใช้เทคนิคนั้นจนเชี่ยวชาญ ย่อมดีกว่าการค้นหาเทคนิคใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปกับข้อสุดท้ายนะครับ ของกฎเหล็กในการเป็นเทรดเดอร์ ที่ประสบความสำเร็จนะครับคือ จงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เป็นการไปหาเทคนิคใหม่ๆ นะครับ แต่เป็นการพัฒนาตัวเองในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะครับ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จในตลาดเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ผมขอยืนยันเลยว่าไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ไม่มีอะไรยากเกินไปกว่าความพยายามความตั้งใจ ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้นในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นล้มเหลวนะครับ คือเข้ามาในตลาดได้เพียง ชั่วครั้งชั่วคราวครับ และก็ล้มหายตายจากไปจากตลาด ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมสอนไปทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ ไอ คิว Option คืออะไรนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจแพลตฟอร์ม ให้เพื่อนๆเข้าใจว่า ไอ คิว Option นะครับ มีใบอนุญาตแบบไหน เราถึงเชื่อถือได้หรือเปล่า เราสามารถฝากเงินเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ ปูพื้นฐานให้เพื่อนๆเข้าใจว่าตลาด Forex เป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าสภาวะตลาดของ Forex มันเป็นแบบนี้นะ อ่ะให้เพื่อนๆเข้าใจใน Basic Technical นะครับ เพื่อนๆมีความเข้าใจใน Basic Technical เพื่อนๆก็เหมือนปูพื้นฐานครับ เพื่อนๆมีฐาน เพื่อนๆเนี่ยสามารถต่อยอด ไปเทรดอะไรก็ได้นะครับ หากวันหนึ่งเพื่อนๆคิดว่า ไอ คิว Option เนี่ยมันไม่ใช่ทางของเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะไปเทรดหุ้นแบบเก็งกำไร เพื่อนๆอาจจะไปเทรด Forex เพื่อนๆอาจจะไปเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ หรือไปเทรดทองคำ หากเพื่อนๆมีพื้นแล้วเนี่ย มีพื้นแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถ เรียนรู้เข้าใจได้ไวขึ้นครับ ได้ไวขึ้นนะครับ ดีกว่าไปศึกษาใหม่ครับ อ่า แล้วผมก็ แนะนำในเรื่องของเทคนิคส่วนตัวผม อันนี้ก็คือ ก็คือเป็นหนึ่งในเทคนิคข้อแล้วกันนะครับ และผมก็ได้สอนในเรื่องของ การ บริหารหน้าตัก ทั้งสามแบบนะครับ ที่นำมาใช้กับ ไอ คิว Option แต่ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยจะไปเทรดหุ้น Forex หรือทองคำเนี่ย ผมก็ได้สอนในเรื่องของ Risk ต่อ Reward Ratio ไว้แล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อยี่สิบ ห้าสิบ อะไรก็ได้นะครับ สามารถนำไปต่อยอดได้ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ กฎเหล็กในการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ แปด ข้อนี้นะครับ ซึ่งผมรวบรวมมาจากประสบการณ์ของผมนะครับ มาจากหนังสือหลายๆเล่มที่เป็นภาษาไทย จากเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ทั้งหมดและผมนำมารวบรวมไว้เนี่ยก็ เขียนออกมาได้เป็นประมาณ แปด ข้อนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ จากสิ่งที่ผมสอนไปทั้งหมดนี้นะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆนักเทรดทั้งหลายนะครับ จะได้รับประโยชน์อะไรไปบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ฝึกฝน ทำการบ้านนะครับ หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อสักวันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะ ประสบความสำเร็จ บนเส้นทางสายเทรดเดอร์นี้นะครับ หากคลิปทั้งหมดที่ผมสอนนะครับ ผมอาจจะ สื่อการเรียนของการสอนของผมเนี่ยอาจจะดู ไม่เป็นมืออาชีพไปบ้างนะครับ ผมอาจจะพูดไวไปบ้าง อาจจะพูดตะกุกตะกักไม่ต่อเนื่องไปบ้างนะครับ ผมก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผมตั้งใจทำคลิปทั้งหมดนี้มาให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถ เทรด ได้ดีขึ้น เพียงแค่ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็พอใจแล้วครับว่าผมเนี่ย ได้มอบอะไรให้เพื่อนๆไปแล้ว มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆ ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ